อันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศสวยๆบริเวณข้างในปราสาทนะครับ ซึ่งเราได้ทำปราสาทรวงข้าวสืบสานประเพณีบุญคุณราน ท่านใดอยากชมอยากเห็นบรรยากาศสวยๆนะครับ ซึ่งที่สถานีสถานที่ตรงนี้ เราจะทำเป็นที่สวดมนต์ข้ามปีนะครับส่งไทยปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผู้ใดยังบ่ทันหาหม่องหรือบ่ทันหาบ่อนยังบ่ทันได้หม่องได้บ่อนได้ที่ที่สวยงามตระการตาณที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเบิดทุกคู่สู่คนนะครับอยากร่วมสวดมนต์ข้ามปีส่งไทยปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับแต่สิ่งดีๆนะครับณสถานที่แห่งนี้เรามีให้นะครับพร้อมกับติดทอง ปิดทองพระพุทธรูปนะครับซึ่งเราได้รับความเมตตามาจากวัดหลุงแก้วอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษท่านให้มารูปหนึ่งองค์หนึ่งนะครับ เราก็สิได้ร่วมกันในวันที่สามสิบเอ็ดสวดมนต์ข้ามปีนะครับวันที่หนึ่งเราก็จะร่วมกันถวายพระพุทธรูปองค์นี้ ส่วนองค์ใหญ่นี้ทำมานานแล้วนะครับ สามสี่ ปีน่าจะได้คิดว่าถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ก็มีแต่รวงข้าวทั้งหมดนะครับ เป็นข้าวที่เราเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศมาชมบรรยากาศที่ดีนะครับณสถานที่แห่งนี้ เรา จะได้ร่วมกัน สวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านใดยังไม่มีที่ไปหรือยังไม่ถือใจหมองใดก็มาหมองนี้ได้ นะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนักแสวงบุญทุกคน มาแล้วในกลางดึกๆเราจะมีจับสลากของขวัญ นะครับจับสลากของขวัญให้ท่าน แต่ท่านต้องมีข้อแม่นะครับท่านจะต้องถือมาเองด้วยนะครับเพื่อเราจะได้แลกกันจับเปลี่ยนกันจับนะครับ โดยที่กรรมการวัดเขาตั้งไว้ หนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้อง ตั้งงบไว้หนึ่งร้อยบาทของมูลค่าที่อาจจะเอามาจับนำหมู่บ่แม่นไปขัวแต่ในบักขามมา เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้สิฮอดนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากม่วนอยากซื่นอยากสวดมนต์เป็นสิริมงคลมาชมปราสาทฮวงเขานำเชิญพี่เชิญน้อง เอิ้นลูกเอิ้นหลาน มาเบิ่งมาชมนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเฮาสิได้ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณปราสาทฮวงเขาสถานที่แห่งนี้ ฟังกันดีๆอีกทีณที่พักสงฆ์วัดป่าคำตากล้าตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ เราก็จะได้ร่วมกันจับสลากของขวัญแบ่งกันคนละชิ้นคนละตอน <coughs> ภายในงานท่านก็จะได้ชมปราสาทรวงข้าวที่สวยที่สุดในอำเภอโนนคูนก็ว่าได้นะครับเพราะยังไม่ทันเห็นผู้ใดเฮ็ดอยู่ คิดว่าดอกว่า แต่มีแต่กระสอบเป็นบุญคูณล้านมีแต่เขากระสอบแต่อยู่นี่เขากระสอบบ่ปานใดแต่ว่า เฮาไปเกี่ยวเอาเขามาเฮ็ดเองนะครับ ตัวนี้ก็คือบักกะโลงควาย <coughs> เวลาสั่นมันจะดังก๊ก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  ไม่รู้ว่าจะพ้นคืนนี้หรือเปล่านะครับ ยันแต่ขี้โจรมาลักไปไว้ใส่คุ้ย เพราะฉะนั้นเชิญพี่เชิญน้องเชิญพ่อเชิญพ่อเชิญแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนหาหม่องท่านสวดมนต์บ่ทันได้ ไปวัดใดก็บ่ถูกใจเชิญขาน้อยเชิญมาวัดนี้ ถูกใจแท้แน่นอนช่วงนี้เป็นยามกลางเว็นซื่อๆเบิ่งยามกลางคืนมีแต่ไฟแสงสีติดประดับประดาว่าแม่นผีโพงเป้า อยากรู้อยากชมบรรยากาศสิว่าอาตมาเว้าบ้าไปซื่อๆก็บ่แม่นอยากให้พี่น้องมาเห็นมีฮอดคันไถสมัยโบราณ นี่ ไผเกิดทันแน่ไถสมัยโบราณ พร้อมกับมาหาบข้าวโตบักใหญ่โตบักเขืองหนึ่งบ่ได้เฮ็ดงานหลายก็เลยอ้วนพี่น้อง นี่ไม้หาบข้าวปกติน้อยๆถ้าคนบะถ้าเป็นอีหลียามแม่นโซ่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ <coughs> เอาบรรยากาศสวยๆยามมื้อแลงรีวิวมาให้พี่น้องดู เป็นปราสาทรวงข้าว เราจะทำบุญคูณลานถ้าบ่มีหม่องไปไปไสบ่ทันถูกใจก็แวะมาหม่องนี้ที่พักสงฆ์วัดป่าคำตากล้าเชิญชวนพ่อเชิญชวนแม่เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ไปไหนถ้ายังติดใจสถานที่นี้ในวันที่สองที่สามมกราคมเราจะได้ร่วมกันประเพณี ร่วมกันถวายผ้าป่าสามัคคีร่วมกับประเพณีบุญคูณลานก็คือสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่จริงแล้วก็เราจะมีประเพณีบุญคูณลานแต่ เมื่อมันเสร็จไวเฮาก็ต้องเอามาใส่งานก่อนในประเพณีสวดมนต์ข้ามปีไปก่อน เพื่อที่จะได้รองรับพ่อแม่พี่น้องที่มาจากกรุงเทพกรุงไทย นะครับตัวนี้ก็คือรีวิวส่วนที่มันเสร็จแล้วมาให้ดู <coughs> อยากรู้อยากเห็นบรรยากาศนะครับก็แวะเข้ามาเบิ่งได้ที่ที่พักสงฆ์วัดป่าคำตะกร้าตำบลโพอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ เอาไว้สมีสักก่อนนะครับ แค่น้ำจิ้ม